ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ
อะไร อันนี้กี่บาทเนี่ย อันนี้กี่บาท
1,100 อันนี้ 1,100
สีเสร็จแล้วครับสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ
นี่ลดกว่าอีก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ใช่800นี่
แกก่อนก็เหล็กด้วยอ่ะ
สีสันก่อนแกะครับตอนนี้กำลัง
มันไม่ถึงพันหรอกเหล็กด้วย
ทำไมจะไม่ถึง 950
ไล่แกะ รายละเอียดอยู่ครับนี่
เออ อะไรล่ะ
เหล็ก
175
และเหล็กโลกี่บาท
เหล็ก 5 โล25
เหล็ก5 โล
แต่บอกว่าแพงนะไปซื้อ 35
แกะเสร็จก็จะเป็นอีกลวดลายหนึ่งครับนี่
ถามตะไบเนี่ยไอ้พื้นรถอ่ะที่เป็นร่องๆน่ะให้ไปซื้อต้องมาปะให้เขา
ครับ ดูก่อนนะครับ
อันนี้ตกลง
ที่ยังไม่ได้แกะครับสีก็จะประมาณนี้เลยครับ
อะไร 900
แบบนี้เลยครับ
ไหนมั่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาไหน
ใครสนใจทักมาเลยครับ ตอนนี้สีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้
อันนี้800 ไม่คิดหน่อย2,000
อันนี้พอดีเลย
แกะไปก็จะเห็นรายละเอียดครับที่ติดกาวไว้ครับวันนั้น
ก็เหมือนถ้าไปซื้อรถเงินสดสมมติว่า10,000ไปผ่อนไปตก15,000
โอ้เดี๋ยวนี้หน้าดู
ทำเหมือนไม่เคยกู้เงินสด
โอ้ สวยมาสวยงามครับนี่
ถ้าอย่างผมพอว่าไม่เคยกู้
เนี่ยผมอยากได้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้400ไหม
เอาไปมาเยอะแยะจะไม่ให้ผมนั่งมั่ง
ได้
เอาไปหมดแล้วปะ จ่ายมาทีเดียวเลย1,600
ไม่ผมจะมาตั้งไว้ไหมอันนี้จะทำแล้วก็ถือ
ในครัวนะแทน
ผมว่าดีกว่าซื้อ
เริ่มแกะแล้วครับ
ผมว่าเรื่องในครัวไอ้
ช่างทำงานแต่เช้าแล้วครับ ผมมา6 โมงเช้าเห็นทำงานแล้วครับเมื่อเช้านี่
ดูตั้งแต่ไอ้นั่นอ่ะ ที่อยู่ที่บ้านตั้งแต่ตอนเราอยู่ที่นู้นอ่ะ
นี่แกะไปก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งเลยครับสวยเลยครับนี่
มันไม่ค่อยนั่นหรอกติดมันนั่น มันเป็นหลุมแล้ว
นั่นแหละ
ครับดูครับนี่
เห็นไหมพี่ก็ตั้งเลยไม่ชอบ ไอ้เนี่ย
เป็นคนที่เที่ยว
นี่เลยครับ
ซื้อก่อน
ว่า ลงมือทำก็ไม่บอกเนาะ พากันทำเงียบๆ
เริ่มแล้วครับ
มาถ้าใครว่างงาน จะได้ลง ถ่ายรูปลง
สนใจเรียบครับเลยครับนี่เสร็จแล้วครับคันนี้ สนใจโทรมาคุยรายละเอียดกันได้เลยครับ งานเสร็จแล้วครับ กำลังลอกลายอยู่ครับ
รถจะตรวจอาจารย์รถก็นี่
โอ้ยลงทั่วประเทศหรอ
ได้เขาถ่ายยูทูบลงแล้ว เห็นไหมรถวอลโว่แล้วก็วอลโว่มีคนหายัง
นี่แต่มันไม่คือ ถามกูจอบกูแจ๊บผมโมโหเลย ว่ารถขับได้ไหมเอ้าก็ขายรถขับได้เขาเล่นเยอะแยะ
ขายรถขับไม่ได้ขายซากรถนะตาเนาะ
ถ้าขายขับไม่ได้เขาก็บอกว่าขายซากแล้วเนาะ
แล้วได้กระดาษไหม
ครับ โอ้ลอกไปก็จะเป็นอีกสีสันหนึ่งเลยครับนี่
ได้ยูทูบไป
สวยเลยครับนี่ ดูครับ ตอนลอกจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับพอลอกเสร็จก็จะเป็นสีอีกอย่างหนึ่งครับ แบ่งเส้นแบ่งโซนให้รถ
ไม่บอกเก็บไว้กินอีกบ่ เนี่ยคือบอกถามบอกใครมันมาเอางานนะ
ถ้าถ่ายลงยูทูบทำไมไม่พูดด้วยอ่ะ ต้องพูดด้วยไม่ใช่หรอ
ก็พูดด้วย
เออ
พูดด้วยถ่ายด้วยนั่นแหละ
ถามไอ้ใครรู้เรื่องเลยเรื่องแกะไว้อะ
จะพูดตลอด
ถ่ายหน้าจะตรวจมาด้วย
โอ้ยเห็นแค่รถเขาก็รู้จักแล้ว
นี่ครับเจ้าของอู่ครับ
หน้าตารอ
หล่อเหมือนเดิม
หน้าตารอ
เพิ่มเติมก็โทรมาได้ครับ
อยากได้ถูกก็เอามาน่ารักหนึ่งกับลดให้ครึ่งหนึ่ง
อายาสนใจทักมาเลยครับนี่
อ๋อ มีคนกดติดตาม
เสร็จแล้วครับนี่คันนี้
ที่เข้า เห็นพี่ตาด้านมาถ่ายที่ทำเครื่อง
ดูครับลอกไปมันจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยครับเนี่ยเป็นลายเส้นลวดลายครับ โอ้ตัวนี้คล้ายๆผีเสื้อเลยครับ
อ้าวถ่ายรถนี้เสร็จก็ไปถ่ายเขาทำเครื่องด้วยนะ ก็เผื่อเขาสนใจไงสนใจซื้อรถทำเครื่อง
อันนั้นตัว แล้ว
ครับ
แล้วตัวก็เขาทำแล้วไปหาแก้มมาวะ
ฮะ ก็แคบอะไร
แก้ม
กับแก้มมีอยู่แล้ว
โอเคหนีแล้วอ่ะ หนูจะตรวจจับเหล้าขวดเหล้าเด้อหนีจะนั่งรถหนีดีกว่า
นี่ครับกำลังลอกลายอยู่ครับนี่
เดี๋ยวไปทำกับแก้ม
ตัวเองน่ะสมควรหามานั่งอยู่เฉย
แกะดูครับ
กับแก้มรอพรุ่งนี้
สวยเลยครับนี่
นี่กินเหล้าไปก่อนกินกับแก้มพรุ่งนี้
ๆแก้มกินทีหลังเนาะ
ได้ หนูเขาจะทำมานั้นไงหนูก็เลยโทรไปสั่งไอ้นั้นหัวหมู พรุ่งนี้เช้า
ฮะ พรุ่งนี้
หลังก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ โอ้
มาไหม มันจะ น้องมันมาสามสี่แล้ว
เริ่มออกลายแล้วครับ
เริ่มออกลายแล้วครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของครับรีบเลยครับ
ลายออกแล้ว
สีเสร็จแล้วครับนี่ กำลังแกะลายออกอยู่ครับ ลอกออกไปก็ สีก็จะโอ้ดูสวยมากเลยครับ สนใจรีบเลยครับ
หนูยังไม่เห็นชื่อป้ายหูชื่อ ฮะ ไม่เห็นชื่อป้ายอู่หรืออู่อะไร
ไม่เก็บเลย
ไม่กระตรวจเขาถามว่าแล้วอู่อะไรอ่ะอู่ชื่ออะไร
นี่
ติดป้ายมัน
รายละเอียดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับนี่สีออกมาสีสันสวยงามเลยครับ ข้างกระบะเสร็จยังโอ้ยกระบะยังไม่ได้ลอกเนาะ อ๋อลอกแต่ช่วงนี้ครับนี่ ดูครับ
แล้ว
คนละสีกับตอนแรกเลยนะครับนี่
น้อง บอกมาเป็นล้อตามเลย
ตัวนี้ครับ
ได้ดูก่อน มันเป็นยังไงเหมือนหนูเห็นแต่เขาล้อกลางอ่ะลอยล้อหลัง
บ้านี่ล้อกลางคือลอยเลย มันคือลอยก็ติดกลางล้อหลัง
แล้วรถพ่วงรถอะไรอย่างนี้
โอ้ยอันนั้นมันรถหน้าเราไปล้อ
ค่ะค่ะ
โอ้
แล้วก็ไม่เก็บ
ลอกออกมาครับสวยเลยครับนี่
อะไรนะ
ตอนยังไม่ลอกครับดูไม่ออกเลยครับ พอลอกออกมาครับเป็นอีกนี่เลยครับ เป็นอีกรูปหนึ่งเลยเนาะ เหลือแต่ลงสีเคลือบเงาครับนี่
อันนี้เก็บถ้าขายได้เก็บ
ค่าส่ง
แล้วเก็บค่าส่งเท่าไหร่
ฮะ
เก็บค่าส่งเท่าไหร่ต่อคัน
โอ้ไม่ได้เก็บ
ฮะ
ไม่ได้เก็บ
โอ้มันต้องเก็บแล้ว
ประมาณนี้เลยครับ
ตาตรวจบอกว่าอยู่บ้าน
เดือนก็ได้แล้วบาทขาดอยู่
คนติดตามอ่ะได้ความรู้เออ
โอ้ยเอามาดิ
เนี่ยเราเอาไปนอนเลย
ก่อนลอกครับดู ก่อนลอกเสร็จนะครับขอรอดูครับ
เออบ้านนี้ดีเนี่ยเรามานั่งเปิด
อืม
เออเพิ่งมีน้ำใจวันนี้เนี่ยเห็นเรามานั่ง
คนมีมานานแล้ว
ดูฝั่งนี้ลอกแล้วนะครับแต่ฝั่งนี้ยังไม่ลอกครับดู คนละอย่างกันเลยครับดูไม่ออกเลยครับว่านี่พอลอกเสร็จครับ ดูเป็นอีกแบบไปเลยนะช่างเนาะ
มันจะแบบ
แต่ตอนยังไม่ลอกก็ดูไม่ออกนะ ดูเหมือนปกติ ดูเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยครับนี่ ดูรูป ด้านขวานะครับ
เดี๋ยวต้องรื้อเสร็จก่อนเดี๋ยวว่าเครื่องอะไร ใช่ต้องให้เขาเอาไดมาใส่ก่อนเดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องแล้วไปเช็คว่า มันเป็นเพราะอะไร แล้วช่างต้อยใช้แล้วใส่ตอนไหน
ก็เรียกลายอะไรช่าง
รู้หรอก
ตามจินตนาการเอาเลย แล้วแต่คนชอบครับ ดูข้างหลังแล้วไปดูข้างหน้าอีกครับเราดูข้างหน้าเสร็จไปดูข้างหลังก่อนครับ สีสันข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยครับ
ที่เขาขายผมถามเด็กว่าเห็นว่า
โอ้ สวยมากเลยครับนี่ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตาบอกถ้าสนใจรีบเลยครับ ข้างหลังแกะเสร็จไปก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ เหลือแต่ลงสีเคลือบเงาครับนี่
ลาย
ลายครับเนียนๆเลยครับดู
เกิดมาตาลาย
นี่ลงประมาณ3สีนะครับมีเขียวมีแดงมีดำ พื้นจะเป็นสีเหลืองครับ นี่ยังไม่ได้แกะนะครับรอแกะไปมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ กำลังลอกอยู่ครับ นี่ เราเจนเจ้าเนี่ยมารูปเลยนะครับ
อืม
โอ้ สีสันสวยงามครับ นี่ เว้ามีเว้ามีโค้ง โอ้ โอ้เป็นรูปดอกบัวนะครับ
แหลมเลยแหลมเลย
แหลมเลยแหลมเลยตาบอกแหลมเลย นี่ยังไม่ได้เคลือบเงานะครับแค่ลอกลายออกก่อนครับค่อยมาเคลือบเงาอีกทีหนึ่งครับ ไม่งั้นมันจะทับกระดาษกาว ตรงนี้ลอกเสร็จแล้วสีก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สีก็จะเนียนๆเลยครับ นี่ครับ ภาพโดยรวมครับ ข้างหน้าครับ โอ้ สีสันสวยงามครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ครับ นี่ครับ เคลือบเงาอีกทีครับสวยเลยครับอันนี้ยังไม่ได้เคลือบเงาครับลอก สีออกให้หมดก่อนครับ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ สวยงามเลยครับนี่ห้อง เครื่องก็พ่นเรียบร้อยแล้วครับภายใน เป็นสีน้ำเงินนะครับ เอาสีนี้เลยนะช่างเนาะข้างใน
สีนี้แหละ
สีนี้นะครับสีนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ แต่สภาพโดยรวมถือว่า 90% แล้วครับ สนใจโทรมาทักโทรมาถามได้ครับ สอบถามได้ครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับ มีรถเก่ามาแลกมาตีเทิร์นเอาหมดครับ
งัวควยก็แลกได้
<laughs> ตาบอกวัวควายก็แลกได้ครับ
ใครมีควยก็เอาควยมาแลกได้
มาคุยราคากันเอาครับ รถเก่ารถไม่ใช้งานหรือว่ารถเสียรถจอด
รถไอ้ถุงนั่นแหละคันนั้นน่ะ ยกวัวให้
เอามาตีเทิร์นกันได้ครับนี่
ไหนรถคันไหน
คันเหลืองนั่นน่ะ
เขาจะเอาวัวไปกี่ตัว
ยังไม่รู้เราก็ไม่เห็นเนาะ
มีรถเก่ารถไม่ใช้งานหรือว่ารถเสียครับ
ขายวัวแล้วค่อยมาซื้อ
เอามาตีเทิร์นได้ครับ รับหมดครับ
แต่ว่าให้แกขายก่อนเรานั่นก็จะหาว่า
เราจะเอาเวลาไหนไปเลี้ยง
ไม่ถ้าตัวสองตัวท่านนั้นไม่พอเพิ่มได้อยู่
ตาบอกมีวัวตัวสองตัวก็มาเทิร์นได้ครับ แต่ว่าอย่าเยอะตาแกไม่มีเวลาเลี้ยง ราคาคุยกันได้ครับ โทรมาสอบถามโทรมาคุยกันได้ครับ
ไปเก็บมาตาลายแล้วถ้าไปติดไม่ลายหรอก
<laughs> ตาบอกแกะไปแกะมาตาลายแล้วไม่รู้ตัวไหนเส้นครับ เสร็จไปปุ๊บมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยครับไอตอนไม่แกะก็ดูไม่ออกเลยครับ เป็นลวดลาย แกะเสร็จครับ สวยงามเลยครับ สนใจรีบเลยนะครับนี่ พอแกะไปมีเว้ามีโค้งมีนูน มีรถเก่ามีรถไม่ใช้งานครับ เอามาแลกเอามาเทิร์นได้ครับ ตาแกบอกว่าราคาคุยกันได้ครับ ต่อรองหน้างานเอา ไม่มีเวลาก็โทรมาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปไว้ให้ครับ มีวัวมีควายแกก็เอาหมดครับ ราคากันเองครับนี่ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ
ยังไงคุ้ย ไม่มีคุ้ย
สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ เหลือแต่เคลือบสีนะครับ ลายก็เกะออกหมดทั้งคันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถือว่าสวยเลยครับนี่ เสร็จหมดแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ